สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ และวันนี้คุณครูขอเฉลย ท้ายบทข้อที่ สี่สิบเจ็ด ครับ ข้อที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ พนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง จัดเรียงส้มสายน้ำผึ้งให้มีลักษณะคล้ายพีระมิด ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยเขาได้วางส้มชั้นแรก หนึ่งร้อย ผล ชั้นที่สอง แปดสิบเอ็ด ผล ชั้นที่สาม หกสิบสี่ ผล นะครับ เป็นอย่างนี้เรื่อยไปจงหาว่าจะสามารถวางส้มได้ทั้งหมดกี่ผลนะครับ ไอเดียการวางส้มนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็อยากให้นักเรียน ลองเห็นภาพก่อนนะครับ ครูไปค้นในเน็ตมานะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการวางส้มแบบพีระมิดนะครับ จะพบว่าฐานข้างล่างเนี่ย นะครับ ก็จะมีจำนวน มากกว่า หรือเรียกว่าชั้นที่หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็จะลดหลั่นกันไปในชั้นที่ชั้นข้างบนนะครับแล้วก็ประกอบกับข้อนี้เขาจะเรียงเป็นรูป ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉะนั้นมันก็จะฐานละเท่าๆกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างฐานห้านะครับ ห้าคูณห้า ก็เป็น ยี่สิบห้า ถัดไปข้างบนมันก็จะเป็นสี่นะครับ เพราะว่ามันจะวางในร่องของส้ม ที่ที่อยู่เป็นฐานนะครับ ก็เป็นสี่ สี่คูณสี่ก็ได้สิบหก เป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในโจทย์ของเราจะเป็น ชั้นแรก หนึ่งร้อย ผล ก็คือ สิบคูณสิบ นะครับอ่ะวางส้มได้ทั้งหมดกี่ผลนะครับ ก็ชั้นแรกก็จะเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ชั้นที่สองก็จะเป็น แปดสิบเอ็ด ชั้นที่สามก็เป็น หกสิบสี่ ถ้าชั้นที่สี่นะครับ มันก็เป็น สิบ เก้า แปด เจ็ด ชั้นที่สี่ก็ต้องเป็น สี่สิบเก้า ใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้เรื่อยไปไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะครับ ก็ถึงนะจุดนี้ถ้านักเรียนไม่ อ่าไม่ซีเรียสอะไรก็กดเครื่องคิดเลขได้นะครับ เพราะว่าเราเห็นแนวของเลขแล้วนะครับ แต่สมมุติว่าเรา เราไม่อยากกดหรือว่าเราอยาก อยากได้สั้นกว่านี้นะครับ ถ้าพอจำได้จากโจทย์ข้อเก่าๆนะครับ หนึ่งร้อยก็คือ สิบกำลังสองนะครับ แปดสิบเอ็ดก็เก้ากำลังสอง หกสิบสี่ก็แปดกำลังสองนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่ง กำลังสองนะครับ แบบนี้มันก็คือรูปแบบของ ผลรวมนะครับ เขียนย่อได้เป็นซิกมา i กำลังสอง เมื่อ i เริ่มจากหนึ่งถึงสิบนะครับ เริ่มจากหนึ่งถึงสิบอย่างนี้ มันก็จะมีสูตรรองรับนะครับว่า n คูณ n บวกหนึ่ง อ่า คูณ สอง n บวกหนึ่ง ส่วนด้วยหกนะครับ คราวนี้เรา เรา รู้ว่า n เป็นสิบไงครับ เราก็แทนค่าสิบลงไป ก็จะกลายเป็นสิบคูณสิบเอ็ด คูณยี่สิบเอ็ด หารด้วยหกนะครับ ก็คิดเลขแล้วได้สามร้อยแปดสิบห้านะครับ ก็จะวางได้ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า ผลครับ ข้อที่สองย่อยนะครับถ้าไม่นับส้มในชั้นที่ห้าและชั้นที่เจ็ดจะมีส้มทั้งหมดกี่ผลนะครับก็อาจจะถูกภาพลวงตานิดหน่อยนะครับแต่ไอเดียนักเรียนน่าจะเข้าใจก็คือเรามีส้มทั้งหมดอยู่แล้วสามร้อยแปดสิบห้าผลนะครับแล้วก็ลบส้มในชั้นที่ห้าแล้วก็ชั้นที่เจ็ดออกไป แต่ส้มชั้นที่ห้าเนี่ยมันไม่ได้มีห้าคูณห้านะครับใช่ไหมครับเพราะว่าชั้นที่หนึ่งมันร้อย ใช่ไหมครับ ชั้นที่หนึ่งเป็นสิบกำลังสองใช่ไหมครับชั้นที่สองเป็นเก้ากำลังสองชั้นที่สามเป็น อ่าแปดกำลังสองไล่ไปครับชั้นที่ห้าก็จะเป็นหกกำลังสอง สามสิบหกผล แล้วก็ชั้นที่เจ็ดจะเป็นสี่กำลังสอง สิบหกผล นะครับฉะนั้นถ้าไม่นับอ่าส้ม ในสองชั้นนี้แล้วนะครับก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบห้าลบสามสิบหกลบสิบหก ซึ่งก็คือสามร้อยสามสิบสามผลนั่นเอง โอเคนะครับข้อย่อยสุดท้าย ถ้านำส้ม หนึ่งพัน สิบห้า ผลมาเรียงเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะต้องวางส้มชั้นแรกจำนวนกี่ผลและจะวางส้มได้ทั้งหมดกี่ชั้นนะครับ อ่า ก็ต้องนับเลขกันนะนะ <laughs> มาครับเอ่อ เราใช้วิธีการ ย้อนกลับนะครับย้อนกลับก็คือเรามีสูตรรองรับ จำนวนส้มแล้วใช่ไหมครับก็คือผลรวมของ i กำลังสองตั้งแต่หนึ่งถึง n นะครับสูตรมันก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งคูณ สอง n บวกหนึ่งส่วนด้วยหกนะครับแล้วเราก็รู้คำตอบเสียด้วยว่ามันเป็น หนึ่งพัน สิบห้า นะครับ อ่าแล้วก็แก้สมการเล็กน้อย นะครับ หกหารอยู่นะครับก็นำมาคูณทั้งสองข้างได้เลขนี้ แต่ขั้นที่จะทำต่อนะครับ เอ่อก็เรียกว่าปล่อยไก่เลยก็ได้นะครับเรามองเห็นการรูปการล่วงหน้าแล้วครับว่าเราจะเอาพหุนามสามก้อนเนี้ยเอ่อมาคูณกันใช่ไหมครับมันก็จะได้ n กำลังสามนั่นคือเราต้องแก้สมการ n กำลังสามครับซึ่ง ส่วนตัวมองว่า มันไม่ใช่เวลานี้ครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลานี้เราเรียนเรื่องเอ่อลำดับอนุกรมใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าการแก้ สมการกำลังสามเนี่ยไว้ที่หลังดีกว่าฉะนั้นครูก็ใช้วิธีคลาสสิกครับคือเดา และเดาแท้เสียด้วยนะครับเดาเลยครับสิบห้า เอ่อสิบห้าก็มาจากอะไรก็เราทำสิบไปแล้วใช่ไหมครับเราทำ n เป็นสิบมาแล้วได้สามร้อยกว่าๆก็น้อยเกินไป ยี่สิบก็มากเกินไปก็กะกลางๆว่าสิบห้าก่อนนะครับเมื่อ n เป็นสิบห้าแทนค่าเข้าไปครับได้ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ผิดนะครับแต่ว่า คือถ้าเรากล้าเสี่ยงนะครับเราก็จะเห็นแนวโน้มแต่ว่าครูมากไปนิดเดียวเองครับเนี่ย เจ็ดพัน กว่าเองงั้นก็เลือก n เท่ากับสิบสี่นะครับแล้วก็คิดเลขตรงเป๊ะเลยครับนะครับก็ วิธีนี้มันก็ดีตรงดีตรงไม่ต้องแก้สมการกำลังสามนะครับถ้าใครอยากแก้สมการกำลังสามก็ลองไปทวนดูนะครับโอเคได้ n เท่ากับสี่อย่าตอบบุ่มบามนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ถามว่า n เท่าไหร่ อ่าต้องวางชั้นแรกกี่ผล นะครับชั้นแรกก็จะมีสิบสี่คูณสิบสี่ ก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกผลนะครับแล้วก็มีทั้งหมด อ่าสิบสี่ชั้นนะครับโอเคนะครับข้อสี่สิบเจ็ดก็เสร็จไปด้วยดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ